วัดป่าบ้านเทือนพี่น้องเอ้ยอยู่อุดรบ้านผือ วัดป่าบ้านเทือน คนเป็นหยังคือว่าแต่บ้านเทือม บ้านเทือนบ้านเทือนบ้านเทือนท่อทหาร ทอเอือนอเทือนน่ะแม่แม่ บ้านเทือนบ่แม่นเถื่อน บ้านเทือน สะเทือนน่ะแม่บ้านเทือน คนละว่าแต่บ้านเทือม แม่นพวกหนูลัดมาข้างนี่มันบ่ได้ไกลเด้อ
วัดหยังก็เฮือวัดนี่เฮือวัดป่า
บ้านเทือน
บ้านเพื่อนบ่
เทือนทอเอือนอเทือนน่ะทอทหารน่ะ
วัดป่าบ้านเพื่อนเนาะ
วัดป่าบ้านเทือน สะเทือนน่ะนะ บ่แม่นบ้านเทือนบ้านเทือน ทอเอือนอเทือนเด้เพิ่นติดป้ายไว้นำมื้อนั้น
พอทอทหารเนาะ
ทอทหารทอเอือนอเทือน แม่น
แม่นบ่บ่มีแม่เอกนี่เนาะ
บ่ เดี๋ยว บ้านเทือน อุดรได้ไหมล่ะอำเภอผืออุดรได้ไหม อำเภอผืออุดรอำเภออุดรก็ได้เขาสิ search หา search หาเอาดอก เขาเจ้า search หาเอาโอ้ยอันนี้ก็รอกินแกงเส้นไหมค่ะ สร้างกระตากแดดแทนที่สิมีห่มห่มแน่เนาะห่มใหญ่ๆเห็นไหม
ขายหลายปานใด
ห่วย
ที่เป็นนายหน้าบ่
แม่นไร่ละห้าล้านพุ่นแล้วยายเพิ่นก็ต่อได้ไอ้ถนนใหญ่แหม มันหาบ่ได้เด้ ที่ถนนใหญ่บักงามเลยถนนเส้นออกอ่ะ อัน ถนนออกอันน่ะอันอันอันหนองบัวนั่นแหละ
น้องบัว
อยู่รออันปากดงนะ ที่งามกระดอกสี่เหลี่ยม ที่สี่เหลี่ยมติดถนนงามค่ะ
จักจักไร
หาอะไร
โอ้ห้าห้ายี่สิบห้า ต่อก็สิวางเศร้าเศร้าสองเศร้าสามล้าน
เอาต่อ กะ
มีวางนี่คันต่อแม่นบ่วางเศร้าสองเศร้าสามล้านเนี่ยห้าห้ายี่สิบห้า
อ๋อเออกะต่อแน่กะธรรมดาคนเฮากะแม่นเพิ่นก็สิคนเฮาถูก
เออก็ธรรมดาเนาะ
ชะตากันคุยกันอิหยังก็ตามมันก็คุยง่าย
อืม
ถ้าคนที่เว้าแม่นอั่น ให้แพงๆเพิ่นก็บ่ให้คันมันบ่ถูกกัน เจ้าก็เป็นผู้ขายบ่
บ่ มาอันนี้เปิดดวง
ติ
ข้อยบ่ถูกเลข
ที่งามอีหลี
บ่ข้อยข้อยมาช่วง
ข้อยก็บ่ถูกซ้ำ <laughs> มีแต่บอกเขาเจ้า
ฮะ มันดวงดวงมันมาคนละทางป่าบ่ได้เจ้าสิเอานี่เจ้ากลับบ้านเจ้าไปจุด
ข้อยก็เอาแต่นี้ข้อยก็
เนาะเจ้าเจ้าไปจุดธูปหน้าบ้านเจ้าสิบหกดอกวันพุธเด้อ
ฮะ
แต่เจ้าอยากได้
สิบหกดอก
ไว้ วันพุธแล้วก็แต่งผ้าหวานบอกแม่นางธรณีบอกชื่อนามสกุล
ข้อยเฮ็ดอยู่บ่เซาเดะ
เอาวันพุธห้ามเห็นวันพระเจ้าเฮ็ดเลยแต่เช้าเลยห้ามคนเห็น
บ่ อืม ก็บ่มีผู้เห็นเพราะว่าข้อยอยู่หั้น
และก็ใช้ออกจากท้ายๆ
ข้อย แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดอันผักหวานแต่ว่าเว้าแม่โอ้โอ้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
มีส้ม มีส้มสี
บ่บ่ อันที่ว่าข้อยเคยเฮ็ดอันแม่โอ๊ยเพิ่นเลยสิวินพี่น้องเอ้ยอย่าเพิ่งวินเด้อเทิงโศกันอันข้อยเฮ็ดอันผักหวานบอกขอแม่ธรณีขอเจ้าที่ข้อยก็เอาแต่กล้วยซื่อๆมื้อนั้น
ส้มสี่ลูกข้าวข้าวกินตาม
ติ ข้อยบอกเพิ่นมาจั่งซั้นอยู่
เออ แล้วก็น้ำแล้วก็ เทียน
ตั้งตั้งตั้ง
แล้วก็น้ำน้ำที่เอาไปขวด
เจ้าเป็นหมอดูบ่ นั่นเจ้าเขียนเบอร์ให้ข่อยได้
บ่ข่อยบ่แม่นว่าเชิงเบิ่งค่ะ
บ่แม่นหมายถึงหาข่อยคุยคุยถามกันเรื่องเรื่องที่เรื่องทางเรื่องหยังนั่นน่ะ
เว้าได้เพิ่น
อ๋อบ่ได้เอาโทรหากันบ่ ข่อยลืมมาเร็วเร็วได้หยังก็เลย โอ้ยเอาออกกันเด้อพี่น้องเอ้ย